ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย บัฟชาขนมหวานที่สร้างความแปลกใหม่ด้วยการผสมผสานชาสดกับขนมทานเล่นเข้าด้วยกัน โดยมีท็อปปิ้งสไตล์ขนมหวานกว่า 30 ชนิด เน้นวัตถุดิบนำเข้า แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย สนใจธุรกิจโทร 098-519-9869 หรือ 080-086-4224 ปลูกผักขาย 7-Eleven อาชีพเกษตรกรที่น่าลงทุน ร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-Eleven นับเป็นธุรกิจค้าปลีกใหญ่สุดในประเทศ ปัจจุบัน 7-Eleven เดินหน้าขยายกิจการและสร้างสินค้าและบริการใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com เชื่อว่าหลายคนสนใจและอยากทำธุรกิจร่วมกับ 7-Eleven ซึ่งไม่ใช่แค่สินค้าทั่วไป แต่สินค้าเกษตรก็สามารถเข้าร่วมกับ 7-Eleven ได้ ปัจจุบันมีเกษตรกรในหลายพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการส่งพืชผักปลอดสารพิษเข้าวางขายใน 7-Eleven สร้างรายได้ที่ดีและเป็นอีกหนึ่งอาชีพด้านการเกษตรที่น่าลงทุนมาก โครงการนำผักสดมาขายใน 7-Eleven เริ่มมาตั้งแต่ปี 2557 โครงการขายผักสดและผลไม้ใน 7-Eleven เริ่มมาตั้งแต่ปี 2557 โดยผักและผลไม้สดที่ขายใน 7-Eleven จะถูกนำมาแบ่งขายเป็นแพ็คๆขนาดเล็ก ปริมาณไม่มากจนเกินไป เหมาะกับการซื้อไปรับประทานเป็นมื้อๆ จบปัญหาแล้วซื้อผักทีละเยอะๆ แล้วเหลือ สุดท้ายก็เน่าทิ้งเสียดายของเปล่าๆ ส่วนเรื่องของราคาอาจจะสูงกว่าท้องตลาดอยู่เล็กน้อย เพราะเป็นผักปลอดสารพิษ ทั้งนี้ผักและผลไม้สดที่ขายใน 7-Eleven ปลูกโดยเกษตรกรและชาวสวนผลไม้ ก็คงทำให้ผู้บริโภคสบายใจได้ว่าจะได้กินของที่มีคุณภาพ ปลอดสารพิษ และสะอาดปลอดภัยไร้กังวล แถมบนแพ็กเกจจะมีฉลากระบุวันผลิต และวันหมดอายุ เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วประเภทของผักและผลไม้ที่วางขายมักเป็นผักตามฤดูกาล อาจจะมีบางชนิดที่วางขายประจำอย่าง เห็ดฟาง เห็ดเข็ม ต้นหอม ผักชี พริกสด ซึ่งล้วนเป็นวัตถุดิบสำหรับนำไปทำเมนูง่ายๆ โดยสินค้าเหล่านี้มาจากแปลงผักของเกษตรกรท้องถิ่นในหลายๆจังหวัดของประเทศ โดยเป็นผักปลอดสารพิษที่ปลูกด้วยหลักเกษตรอินทรีย์ ก่อนจะส่งต่อไปที่บริษัทตัวกลาง ซึ่งรับหน้าที่นำวัตถุดิบใส่ในบรรจุภัณฑ์ก่อนนำไปวางจำหน่ายตามร้าน 7-Eleven สุวรรณเอิร์ธตัวแทนจาก 7-Eleven รวบรวมผลผลิตจากเกษตรกร จากพ่อค้าคนกลางทั่วไปที่ขับรถเร่ขายผักไปตามจังหวัดต่างๆ รวมถึงการรวบรวมผักมาขายที่ตลาดสี่มุมเมือง จนเมื่อปี 2557 ทาง 7-Eleven มีโครงการทดลองนำผักสดมาขาย ผู้ก่อตั้งสุวรรณเอิร์ธจึงติดต่อขอร่วมโครงการ จากนั้นได้รับการติดต่อกลับให้นำผักกาดขาวกะหล่ำปี แตงกวา แตงร้าน ต้นหอม ผักชี ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดมาทดลองวางจำหน่าย เริ่มต้นจากการส่งสินค้าเข้า 7-Eleven ที่ 20 สาขา และค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันจัดส่งกว่า 300 สาขา เฉพาะกรุงเทพปริมณฑล ส่งผัก 50 รายการ ผักที่ขายดี แตงร้าน แตงกวา กะหล่ำปี ผักกาดขาว ผักบุ้งจีน เป็นต้น ปริมาณการส่งจากเดิม ส่งผักวันละ 6,000 ถึง 8,000 แพ็ค ขยับเพิ่มเป็น 20,000 แพ็คต่อวัน ได้ความช่วยเหลือจาก 7-Eleven ที่คิดไอเดียทำชุดผักพร้อมปรุง อาทิ ชุดต้มยำ ชุดสุกี้ ชุดผัดกะเพรา ชุดผักน้ำพริก เพื่อกระตุ้นยอดขาย เพราะลูกค้าบางคนไม่รู้ว่าแต่ละเมนูต้องใส่ผักอะไรบ้าง สำหรับแหล่งที่มาของผัก เจ้าของกิจการบอกว่าจะรับซื้อจากเกษตรกร 30 ราย ราว 200 ไร่ รับซื้อแบบวันต่อวัน เช่น กะหล่ำปีวันละ 400 กิโลกรัม ผักบุ้ง 100 กิโลกรัม แตงร้าน 150 กิโลกรัม ยอดคะน้า 100 กิโลกรัม โดยเน้นความสดใหม่ สะอาด ผักสวย เป็นผักปลอดภัยทั้งหมด ทั้งนี้จะประกันราคาให้ทั้งปี และให้เกษตรกรเบิกเงินล่วงหน้าได้ สำหรับขั้นตอนในการบรรจุวัตถุดิบ บริษัทจะเป็นผู้รับสินค้าต่อจากเกษตรกร จากนั้นจึงนำมาล้างทำความสะอาด โดยล้างทั้งน้ำเปล่าและน้ำโอโซน เพื่อขจัดสิ่งสกปรกต่างๆ ก่อนจะนำไปจัดเรียงใส่บรรจุภัณฑ์ ซึ่งก็มีรูปแบบเป็นแพ็คขนาดเล็ก มีวันเดือนปีที่บรรจุ รวมถึงวันหมดอายุแปะอยู่ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ ก่อนจะนำไปแช่ไว้ในห้องเก็บสินค้า เพื่อรอการขนส่งไปวางจำหน่ายในร้าน 7-Eleven สาขาต่างๆต่อไป ตัวอย่างความสำเร็จของเกษตรกรปลูกผักขาย 7-Eleven เริ่มจากเกษตรกรวัย 66 ปีในปทุมธานีที่ลงทุนเช่าพื้นที่เพื่อปลูกผักขาย 7-Eleven จากที่เคยทำผักขายส่งตลาดมีออเดอร์ไม่แน่นอน ซ้ำยังถูกกดราคา ตั้งแต่ส่งผักให้ 7-Eleven ถือได้ว่าดีขึ้นมาก โดยไม่เอาเปรียบได้กำไรแน่นอนอย่างน้อยกิโลกรัมละ 5 บาท ซึ่งช่วงโควิด -19 เกษตรกรหลายคนมีปัญหาเรื่องของการขายสินค้า แต่สำหรับการส่งผักเข้าขายใน 7-Eleven นั้นไม่มีปัญหา แถมมีรายได้เพิ่มขึ้นจากวันละ 1,200 เป็น 2,400 บาท นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรในต่างจังหวัดอีกหลายราย ทั้งที่รวมกลุ่มการผลิตและผลิตด้วยตัวเอง สามารถมีกำไรจากการขายได้มากขึ้น สิ่งสำคัญคือการควบคุมคุณภาพสินค้าให้เป็นไปตามที่ 7-Eleven ต้องการ และจะมีคนมารับซื้อไม่ต้องกังวลเรื่องของการตลาด เพราะ 7-Eleven มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ แม้ไม่ใช่ทุกสาขาที่จะขายผักสดและผลไม้ แต่โดยรวมก็ถือได้ว่าเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่ช่วยให้เกษตรกรไทยลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น สำหรับใครที่สนใจเรื่องของการเกษตรและกำลังมองหาช่องทางการขาย อาจจะลองศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลูกผักขายให้ 7-Eleven ที่เราเชื่อว่าหากทำได้ดี จะเป็นโอกาสอันแสนดีและพลิกชีวิตให้เกษตรกรได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น และเชื่อว่าในอนาคตจะมีคนสนใจเข้าร่วมโครงการนี้ของ 7-Eleven อีกเป็นจำนวนมาก สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ